ปราสาททราย ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก วันนี้บิงกำลังสร้างปราสาททรายอยู่
ผมจะสร้างปราสาททรายของผมตรงนี้ฮะ
ตรงนั้นทำเลดีมาก
สวัสดีบิง
แพนโด
สวัสดีฟล็อป
สวัสดีแพ็ดเจ็ต
เรากำลังจะสร้างปราสาททรายกันฮะ
โอ้เดี๋ยวฉันช่วยนะ
ได้สิ มีคนมาช่วยก็ดี
นะฮะคุณแพ
นะฮะเพชร
<laughs>
ทเจ็ต
เจ็ด
ก็ได้จ้ะ
เย
เย้ ได้ไปเล่นแล้ว
้ มาเลยแพนโด รถเจ๋งดีนี่นาแพนโด
<laughs> นี่คือดอนรถบรรทุกของฉัน ต้องไขลานก่อนนะ แล้วก็กดตรงนี้
โอ้
มันจะวิ่งบื้อ
ดอนหล่นไปเลย
<laughs>
งั้นเดี๋ยวฉันจะรอดูปราสาททรายสวยๆตอนกลับมานะ
ได้เลย
บาย
บาย
บายฮะ
บาย
ฮะ
เพชรเจ็ด
บาย
ฉันกับดอนจะช่วยขนทรายเอง
อะฮะ
ขอบใจนะแพนโด
ฉันจะตักใส่นี่ พวกเราสร้างปราสาททรายที่ใหญ่ที่สุดเลยได้ไหมฮะฟอบ
ก็ลองดูสิ
เย้
ทรายไปแล้วนะ
ทรายเยอะเลยล่ะ เยี่ยมมากแพนโด
นี่เดี๋ยวฉันเอามาอีก
โอ
<laughs> โอ้้
ดูสิฮะมันสวยมากๆเลย
ใช่ สวยจริงๆด้วยอะ
แล้วก็ตรงนี้
อืม
เอาทรายมาเพิ่มอีกแล้ว
อ่า
โอ้มีทรายอีกขอบใจนะแพนโด
จะให้ฉันเอามาอีกไหม
อ่า
เอ้าเพราะว่าพวกเราจะสร้างปราสาททรายแบบที่ใหญ่ที่สุด
อะ
ได้เลย
อ่ะ โอ้
อ้าว
อา
ได้อีกอันแล้วฮะ
โอ้โอ้โห อืม อ่านี่ มาเลย นี่
เอ้า
อ่า
ทีนี้ก็ต้องสร้างให้สูงๆแบบนี้
เอาสิ ลองดู อืม
บิง ดูสิว่าคราวนี้ฉันได้มาเยอะแค่ไหน
ใช่
ทรายมาส่งแล้ว ปีนปีน
<laughs> พร้อมแล้วไปเลย
อืมเอาละค่อยๆนะบิง
ดูสิฮะสูงเลยเป็นปราสาททรายที่ใหญ่ที่สุดเลย
อ่า ใหญ่ที่สุดที่เราเคยสร้างมาเลย แล้วต้องมีอะไรอีกนะ
ปราสาททรายมันต้องมีอะไรบ้างเหรอฮะ
ก็ต้องมีคูเมือง
มันคืออะไรเหรอฮะ
คูเมืองก็คือคลองที่เขาจะช่วยกันขุดให้ลึกและยาวเอาไว้รอบๆกำแพงของปราสาทเพื่อใช้ป้องกันน่ะ
โอ้ ใช่คูเมืองมาสร้างคูเมืองกัน
ฮะ
ทีนี้ก็ต้องมีเครื่องประดับด้วยฮะ
ก็ดีนะ เครื่องประดับ ลองดูซิว่าหาอะไรได้
เอ้ากิ่งไม้
โอ้
อ้าว
โดนรถบรรทุกของฉันตกหลุมเลย
อืม รู้สึกว่าคูเมืองจะใช้ได้ผลนะบิง
โดนตกลงไปในคูเมืองแล้วฮะฟอบ
ให้ผมเอาทรายกลับไปไหมฮะ
<laughs> ก็ดีนะ
มาเถอะฮะมาทำให้เสร็จกันและตอนนี้เราจะต้องมาตกแต่งอีก
โอ้ ไปเร็วดอน
อืมเสร็จหรือยัง
ยังฮะ มันต้องมีอะไรอยู่ตรงยอดหน่อยต้องเป็นแบบ ยอดแหลม
อ๋อยอดแหลมๆเหรอ
ๆฮะ
เออ้
โอ มีแท่งอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยฮะฟอบ
อืม โอ
ไปเร็ว้นะ <laughs> โอ้ ฮะกุญแจอยู่ไหน
นี่ไง ค่อยดูเหมือนปราสาททรายจริงๆขึ้นมาหน่อยนะ
จริงๆด้วย
นั่นกุญแจ
โอ้แพนโด
โอ
เป็นอะไรหรือเป้ล่าอ่ะ
แพนโดปราสาททรายของฉัน
โอ้ ลุกขึ้นไหวไหมแพนโด
อุตส่าห์ทำเสร็จแล้วนะ
โอ้
โธ่นั่นเป็นปราสาททรายที่ใหญ่ที่สุดของเราเลยด้วยนะ
โอ้แย่เลย
ขอโทษนะบิงนี่มันกุญแจของรถบรรทุกฉันน่ะ
แต่ว่านั่นเป็นยอดแหลมๆนี่นะเอาไว้ติดส่วนบนของปราสาทแล้วตอนนี้ปราสาทของฉันก็พังหมดแล้วด้วย
อืม เออ อืมเธอช่วยหาทรายมาให้เราตั้งเยอะแพนโดและปราสาทของเธอก็ยังอยู่ตรงนี้นี่บิง
ไหนฮะ
นี่ไงเราก็แค่ต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ฉันช่วยได้โดนก็มีถังตักทรายนะเราช่วยกันหาทรายได้แป๊บเดียว
โอ้
พร้อมนะ <laughs> งั้น ลุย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 ลุ
ลุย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 ลุ
ย
ย
<laughs>
แพนโด ปราสาททรายนี้ใหญ่กว่าปราสาททรายเมื่อกี้อีกแน่
ฮะ ใช
ใช่
เร็วเพชรเจมาแล้ว
อา
เราต้องรีบตกแต่งอีกสักหน่อย
โอ้
<laughs>
นี่แพนโด
ได้ฮะ
แต่เรายังไม่มีส่วนยอดแหลมเลย
ฉันว่าฉันมีพอดีเลยล่ะ
โอ้ ขอบใจนะแพนโด นี่ ทีนี้ก็เสร็จแล้ว
อ่าฮะ
ลองดูปราสาททรายนั่นซะก่อนสิ
แพ็ดเจ็ตฮะพวกเราสร้างปราสาททรายที่ใหญ่ที่สุดเลย
สวยมากๆเลยด้วยจ้ะ
มาสร้างกันอีกหลังหนึ่งเถอะนะ
เย้สร้างกันเลยดีกว่าเย้
<laughs> เย้
วันนี้เราสร้างปราสาททรายกันใหญ่ขนาดนี้แหละแต่ว่ายอดแหลมๆบนปราสาทกลายเป็นกุญแจของรถบรรทุกและแพนโดก็ ล้มลงใส่คูเมืองเลยปราสาททรายเราเลยและถล่มลงมาหมดฉันโกรธมากๆเลยแต่เราก็แค่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่เท่านั้นแพนโดก็เลยมาช่วยฉันแล้วเราก็เลยช่วยกันสร้างได้เร็วมากๆเลย
บิงเขาชอบสร้างปราสาททรายมากๆเลยล่ะนะ
และตอนนี้มันใหญ่ยิ่งกว่าเดิมซะอีก <laughs>
ซ่อนแอบ ณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังเล่นกับฟล็อปอยู่
<laughs> ผมซ่อนเสร็จแล้วฮะ มองหาผมได้เลยฮะ
บิงอยู่ไหนนะ
<laughs> แบ้
โอ้บิง
ตกใจเลยเหรอฮะฟอบ
<laughs> ใช่จริงๆด้วย
เอาอีก เอาอีกฮะ
<laughs>
รีบมาหาผมสิฮะฟอบ
ได้เลย บิง เอ๊ะ หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย ทำไมพุ่มไม้นี้ถึงหัวเราะได้ล่ะเนี่ยโอ้ว
แบ้
เป็นเธอเองนี่นาบิง
ผมแกล้งทำให้คุณตกใจได้อีกแล้วเหรอฮะ
เธอนี่ซ่อนเก่งจริงๆเลยนะ
คุณก็หาเก่งเหมือนกันนะฮะฟอบ
โอ้
โอ้ ผมหิวแล้ว
งั้นพวกเราไปหาซื้อผลไม้มาทำสลัดผลไม้กันดีไหม
ฮะ ไปร้านคุณเพชรจ้ากันเถอะอร่อยจังฟร
ไปสิ อย่าไปไกลนะบิง
ี
ให้ฉันมองเห็นเธอด้วย
เร็วสิฮะฟอบ
เอาละ
ฮะ
ไฟสีเขียวแปลว่าไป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 
ไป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  งั้นเราไปซื้อแอปเปิ้ลกับลูกแพรแล้วก็ส้มด้วยนะฮะ
ได้สิ
แล้วก็ ซื้อสับปะรดทั้งลูกเลยได้ไหมฮะฟอบ
อ๋อ ได้อยู่แล้ว
เย้สวัสดีฮะแพทเจ็ตเรากำลังจะทำสลัดผลไม้ชามใหญ่ฮะมีแอปเปิ้ลลูกแพรแล้วก็ส้มด้วยแล้วก็สับปะรดทั้งลูกด้วยฮะ
สวัสดีจ้าบิง โห บิง ฟังดูน่ากินจัง
อือฮึ
สวัสดีฟรับ
สวัสดีแพทเจ็ต นี่ไงล่ะบิง
โอ้
มีแอปเปิลสวยๆเยอะเลย
โหน่ากินจัง <laughs> ผมกำลังซ่อนอยู่มองหาผมสิฮะ
โอ้ บิงหายไปไหนแล้วล่ะ
เขาอยู่ตรงอ๋อไม่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม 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 ว้าวมาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ฉันว่าฉันได้ยินเสียงเขาแถวๆนี้นะ บู
เอ้า
เจอเธอแล้ว
คุณเห็นผมก่อนแล้วฮะฟอบ
<laughs> ใช่แล้ว เอาเธอมาช่วยฉันหาลูกแพรได้ไหม
ฮะ นี่ไงฮะ
ขอบใจนะบิง แล้วมีอะไรอีกบ้างนะ
ส้มไงฮะ
โอ้
เอ้า
โอ้ <laughs>
โอ้ <laughs> อะไรนะ มา เดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะ
ขอบคุณนะแพทเจ็ต
อือฮึ
ขอโทษฮะคุณแพทเจ็ต
<laughs> โอ้ร่วงลงมาเต็มไปหมดเลย
เอ้า
อืมใช่
โอ้
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก อืม โอ้
<laughs> แล้วคุณจะเอาอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า
อืมใช่แล้วล่ะยังมีสับปะรดอีกหนึ่งลูกด้วย
อ๋อใช่ ฉันว่าฉันมีสับปะรดอยู่แถวไหนนะ
อืม
อืม อ่ะ
เอ้า <laughs> ผมซ่อนแล้วนะฮะ
สวัสดีแพ็ดเจ็ต
สวัสดีค่ะอืม
มาหาผมได้เลยฮะ
ผมขอซื้อนิตยสารหน่อยสิ เอาที่เป็นทั้งฉบับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกับตอนนี้
อ๋อใช่ค่ะ
ฟอบ
เจอละอ่ะ
ผมยังซ่อนอยู่นะฮะ
ตกลงผมเอาสองเล่มนี้นะ ใส่ถุงให้ผมด้วยละกัน
ได้แล้ว
ขอบคุณครับ
บายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ครับ บิง
สับปะรด
อืม
ฟอบ
บิง
บิง
ฟอบ
บิง
โอ้ฟอบ
บิงเธออยู่ไหนเนี่ย
มาหาผมทีฮะ
มาแล้วบิง
ฟอบ
บิง
โอ้ฟอบ
อยู่นี่เองอะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ผมกลัวมากๆผมมองไม่เห็นคุณเลย
<laughs> ฉันก็มองไม่เห็นเธอเหมือนกัน
ผมกำลังซ่อนอยู่และประตูมันก็ปิดนะฮะและผมก็เปิดเองไม่ได้
โอ้ อืม
คุณก็ไม่มาหาผมสักทีฮะฟอบ
โอ้โถฉันไม่รู้ว่าเธอไปซ่อนอยู่น่ะบิง
ผมไม่อยากจะไปซ่อนที่ไหนอีกแล้วล่ะฮะ
ฉันรู้ ถ้างั้นเรากลับบ้านแล้วก็ไปทำสลัดผลไม้กัน
ฮะ
โธ่บิงเอ้ย
ไปเถอะ นี่ไงล่ะ ดูสิบิง แอปเปิลลูกแพร แล้วก็ส้ม
อ๋อแต่ว่าเรายังหาสับปะรดไม่เจอเลยนะจ๊ะ ฉันว่าจะต้องมีสับปะรดอยู่แน่ๆ เธอเห็นอยู่ในห้องเก็บของบ้างหรือเปล่าบิง
ไม่ฮะ
งั้นเราไปหากันไหมจ๊ะ
ฟอบ คุณไปกับผมได้ไหมฮะ
ได้สิ
เอ๊ะแล้วนี่ฉันเอาสับปะรดไปวางไว้ที่ไหนนะ
<laughs> นี่ไงฮะ
<laughs> อยู่นั่นเอง
เอาตรงนี้เอง <laughs>
สับปะรดอยู่นี่ไงฮะ
โอ้โห
อ๋อ <laughs> อ๋อ
<laughs>
มันก็คงแอบไปซ่อนเหมือนกัน
อืม
<laughs> ใช่ฮะแต่เราก็หาเจอแล้ว
อืม
ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
โอ้โหสับปะรดทั้งลูกเลยเหรอฮะ
ใช่แล้วล่ะ
<laughs>
<laughs>
<laughs> ฉันเล่นซ่อนแอบและฟอบก็เป็นคนตามหา <laughs> แฮ่ แล้วเราก็ไปที่ร้านคุณเพชรเจ็ดแล้วฉันก็ไปซ่อนอีกแต่ว่าฟอบไม่ได้ตามหาฉันไม่หนำซ้ำประตูก็มาปิดอีกทำให้ฉันมองไม่เห็นฟอบแล้วฉันก็กลัวมากๆฉันเลยตะโกนเรียกฟอบ ฟอบ แล้วเขา
อ๋อ บิง
ก็เลยหาฉันเจอ
ฮ่า
แล้วเราก็ดีใจกันมากๆเลยล่ะถ้าฉันอยากจะให้ฟอบมาตามหาฉัน ฉันจะต้องบอกเขาก่อนว่าฉันจะไปซ่อนน่ะ
บิงเขาชอบเล่นซ่อนแอบมากเลย
แฮ่
<laughs>